ใครบอกว่าอยู่เมืองนอกสบาย ดูดิ วันนี้กำลังจะไปทำงาน โอ้ย มันโคตรหนาว หนาวมากๆ ดูดิ มันมีแต่หิมะ หิมะเยอะมาก เฮ้ย มันโคตรหนาว หนาว หนาว โคตรทรมานนะเนี่ย <laughs> ดูหิมะ ขาวโพลนไปหมดเลย ต้นมงต้นไม้ เฮ้ย ต้นไม้นี่มันทนนะเนี่ย มันไม่ตายนะ ต้นไม้คริสต์มาส โอ้ย โคตรหนาวเลย ตอนนี้เรามาเอารถ ดูรถข้าพเจ้า <laughs> ดูรถคันนี้ดิ แฟนซื้อมา หมายเลขรถ 627 แล้วมันก็ไม่ค่อยขับ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ โอ้ย อันนี้รถเรา <laughs> ดูรถเราสิ โอ้ย โคตรหนาว